เตรียมออกหมายจับไฮโซแชมป์ เป็นประเด็นที่ถูกสังคมพูดถึงกันเป็นจำนวนมากกรณีของรัศมีแข ฟ้าเกื้อล้น ที่ถูกไฮโซแชมป์จิรัตน์ทำร้ายด้วยการใช้แก้วฟาดหน้ากลางผับดังเมืองพัทยา เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งต่อมารัศมีแขออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมกับทนายและเพื่อนสนิทอย่างดีเจต้นหอมศกุนตลา โดยจะมีการรวบรวมหลักฐานและเตรียมดำเนินคดีกับไฮโซแชมป์ เพราะถือเป็นการทำร้ายร่างกาย ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเอนเตอร์เทนรายงานว่า ทนายเจน ไพศิษฐ์ผู้รับมอบอำนาจจากรัศมีแขเปิดเผยว่า คดีความยังอยู่ในชั้นสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน แต่ไฮโซแชมป์กลับไม่มาเข้าพบ มีเพียงทนายความที่มาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ โดยยังไม่มีการติดต่อมาที่ตนเพื่อขอเจรจา ซึ่งหลังจากนี้ต้องรอทางเจ้าหน้าที่สภ.เมืองพัทยา ออกหมายเรียกครั้งที่สองในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ หากยังไม่มารายงานตัวก็จะออกหมายจับต่อไป ส่วนทางรัศมีแขยังไม่มีการเร่งรัดคดีอะไร เพราะเข้าใจในกระบวนการทางกฎหมาย แต่หากคดีล่าช้า ตนในฐานะทนายความก็จะยื่นคำร้องต่อศาลอาญาอีกทางหนึ่ง เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายและความรับผิดชอบต่อไป อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้รัศมีแขนะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ